ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน ได้ไหมเขาไปเอาของเดียว มันนานนะ เดี๋ยว เอาถ่ายรูปกันค่ะ ไม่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 กดไฟบ้าง ไม่มีใครถ่ายถ่าย พี่เก่งพี่เติ้ลถอยหลังให้หนึ่งก้าวได้ไหมคะ โอเค กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแนวนอนนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
เอากล้องนี้ต่อนะคะ พี่เก่งคะตรงนี้เลยค่ะหนึ่งสองสามรอบมากค่ะขอได้ยัง ค่ะ ฟังฟัง เอาเลย โอเคค่ะ
อ๋อได้เลยครับ
ที่ตรงนั้นอ่ะหนึ่งสองสามไปวันนี้เป็นไงบ้างทั้งสองคนมา
เปิดตัวต้นคริสต์มาส
เออเปิดตัวที่ SiamCenter
ครับ ก็บอกเลยว่าดีใจมากๆครับ เป็นเป็นเดือนที่เฝ้ารอคริสต์มาสครับที่จะได้มาเปิดไฟที่ต้นคริสต์มาสแบบทุกที่เลยฮะ
ครับผม
ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่รู้สึกว่าเราคุ้นชินฮะ ขอบคุณ SiamCenter ที่แบบชวนเก่งแล้วก็ชวนพี่เติ้ลมาด้วย
ครับผม ครับผม
ที่นี่ถือว่าเป็นที่แรกไหมที่เราทั้งคู่เปิดหรือว่าก่อนหน้านี้มี
สำหรับผมเป็นที่แรกนะ
ครับ
สำหรับคุณ
ของเก่งก่อนหน้านี้มีที่โคราชครับ
อ๋อเคยเปิดที่โคราชม่
ใช
า
ที่นี่ก็คือถือว่ายิ่งใหญ่
ที่นี่ก็ยิ่งใหญ่ฮะเป็นเป็นที่ที่รวบรวมของความเป็นไทย
ใช่
modern ไว้ที่นี่ฮะ
อืม
แล้วซึ่งที่นี่วันนี้เขาจัดมาบอกเลยว่าน่ารักมาก ๆ ครับได้ดีไซเนอร์ก็คือเป็นพี่พี่อะไรพี่
จริง ที่เลดหมู่
เล่นหมู่ใช่ครับ
ครับผม เป็นศิลปินชาวอุบล
ครับ
ซึ่งมัน relate กับแบบซีรีส์ของเราด้วย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เห็นว่าเราสองคนได้มีโอกาสได้ เปิดไฟได้ได้ประดับต้นด้วย
ฮะ
ครับ
ใครได้เป็นอะไรกันบ้างคะ
ของผมอ่ะของอ่ะของของผมเป็นน้องหมูเด้งฮะเป็นน้องหมูเด้งเป็นน้องหมูเด้งครับผม
อ่า ของผมเป็นเป็นว่าวฮะใช่นี่
อ๋อน่ารัก
ใช่คริสต์มาสก็จะจะเข้าสู่ฤดูหนาวใช่ไหมลมก็จะเยอะอะไรแบบเนี้ยก็เข้าสู่ฤดูที่แบบน้องๆเด็กๆแบบมา
เออ
มาเล่นกีฬา ของไทยฮะเล่นการละเล่นของไทย
เห็นว่าต้นคริสต์มาสก็มีแบบผ้าสามสีเลยนะคะไทยแลนด์พอดี
ใช่
สะดุดตามากคือตอนที่ผมเห็นรูปในแอปดำเนี่ยคืออยากจะมาเห็นกับตาว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
จริง เออ ว่ามันเป็นยังไงเออ
ใช่ฮะ
ค่ะอยากให้แบบช่วยกันเชิญชวนมาหน่อยเพราะว่า ที่นี่มันยิ่งใหญ่แค่ไหน
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาที่งาน The Magical Celebration สองพันยี่สิบหก at SiamCenter นะครับก็มีต้นคริสต์มาสที่มีความเป็นไทย แล้วก็ที่ SiamCenter เนี่ยก็มีแบบทั้งสินค้ามีอาหารอะไรที่มีความเป็นไทยทุกคนสามารถมาที่เนี่ยมาเที่ยวกับครอบครัวในวันคริสต์มาสได้เลย
เขาจัดยาว
อ่าครับผมซึ่งที่นี่จัดยาวถึงวันไหนนะคุณ
ครับ
สิบเอ็ด มกราครับผมคือทุกคนสามารถมามามาเดินได้
อ่ะพี่เก่งฝาก
โอเคอ่ะให้พี่เก่งฝากด้วยคนพี่เตอร์เขาฝาก
อ่า
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ The Magical Celebration สองพันยี่สิบหก at SiamCenter นะครับ ที่นี่รวบรวมนะครับของความเป็นไทยไว้ที่นี่หมดแล้วนะครับ มีทั้งต้นคริสต์มาสที่มีความเป็น modern นะครับ รวมถึงร้านค้าสรรพสินค้ารวมถึง art ด้วยนะครับ ก็มาที่นี่จบครบที่เดียวฮะ
แต่ว่าเมื่อกี้มีโชว์เพลงด้วยเอ
ครับ
ครับ
อพี่เติ้ลร้องเพลงให้ใครหรือเปล่าคะ
ร้องเพลงให้ทุกคน
ทุกคน
ใช่แบบว่าอยากร้องเพลงแบบชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับทุกคน
เออ
อ่า
แต่ว่าเนื้อเพลงมันเป็นเธอไงมันเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได
เธอ ก็อยากอ้ยากจะอยากอยากจะเปลี่ยนเป็นทุกคน
อยากเปลี่ยนเป็นทุกคนแหละเพราะว่าแบบคริสต์มาสเราก็อยากส่งความสุขให้ทุกคนอะไรเงี้ยเออ
เออ
ได้ได้บอกน้องไหมคะว่าวันนี้จะร้องเพลง
ไม่ได้บอกครับใช่ไม่ได้บอกเขาคงคิดว่าร้องเวทมนต์
เออ
อืมตอนนี้ร้องเพลงนี้
คิดว่าพอน้องเขาฟังแล้วเขาจะนึกถึงตัวเองไหม
ก็อันนี้แล้วแต่น้องเขาจะคิดเออใช่เขาอาจจะคิดถึงตัวเองก็ได้หรือเขาจะคิดว่าเราร้องให้คนก็ได้
แต่หลายๆคนคิด
ล่ะครับ <laughs> ครับผม
อ่า อ่าเราพี่เก่งอะคะเพลงที่เตรียมมา
ครับ
เออทำเพื่อคุณล่ะ
ค่ะ
ร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลงเมื่อกี้โชว์
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยากให้ทุกคนได้ฟังไงเป็นเพลงแบบช้าๆ
อืม
น่าจะเข้ากับธีมคริสต์มาสครับ แล้วก็มีความเป็นไทย เพราะว่าเนื้อร้องรวมถึงแบบ mood and tone เป็น โอ เอส ทีที่บ่งบอกความเป็นไทยได้ดีมากๆ
อืม ใช่
ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ได้ได้ฟังได้รู้จักครับ
ครับ
อ่าฮะอ่ะเราสองคนเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเนาะเป็นยังไง
ฮะ
ครับ
บ้างคะที่ญี่ปุ่นอ่ะพี่เก่งก่อนเลย
ครับ
ที่ญี่ปุ่นค่ะเป็นยังไงบ้าง
อากาศหนาวฮะ
อ่า
อากาศหนาวสนุกอาหารอร่อยครับ
ยังหนาวอีกเหรอ
อากาศหนาวหนาว
หมายถึงว่าเราอยู่กันเอ่อแบบมีคนไปเยอะแยะยังหนาว
ตัวติดกันตลอดเวลา
ครับ มันก็มันก็ยังหนาวอยู่
อ่า
หนาวกายแต่หนาวใจไหมคะ
ฮะ อะไรนะครับ
หนาวกายแล้วหนาวใจไหม
หนาวกายแล้วหนาวใจไหม
ครับ
หนาวใจอาจจะ
อะไรของมึง
อาจจะยัง
อาจจะยัง
อ่ายังไงคะยังไงคะยังไงคะ
แต่แต่หนาวกาย
ก็อาจจะยัง
ก็อาจจะยัง เพราะว่าอุ่นทั้งกายอุ่นทั้งใจ
เออสักที
เออได้
กว่าจะคม
ก่อน <laughs>
มัน มันงมอยู่ มันพยายามงมอยู่
เออมันงอมอยู่มันงอมอยู่
แต่ได้ข่าวว่าคุณฮอตอยู่นะอยู่ที่นู่นได้ข่าวว่าพี่เก่งฮอต
ครับผม
อุ้ยจริง
อยู่ที่นู่น
ครับ
จริงผมเห็นอยู่
ยังไงเจ๊
ไม่มันเรื่องบังเอิญนะฮะเป็นเรื่องบังเอิญ
อ่า
ใครๆก็สามารถแบบมีทุกคนแบบมา interact กับเราได้
เออ
ผมเจอพี่เติ้ลผมยังทักเลย เห็นไหม
เอาวันนี้เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ยังไงเขาฮอตยังไงคะพี่เติ้ล
เออ
อุ้ยเขาเขาแต่งตัวดีทุกวันแหละเขาแบบโอ้โหเขาสไตล์เขาดีผมเห็นแล้วแบบโอ้โหคุณแต่งตัวทุกวันเลยนะคือผมไม่
เขามี เขามีคนออกแบบเตรียมเสื้อผ้าให้ เปล่า
อาจจะหรือเปล่าคือเขา matching กันด้วยแหละแบบแต่งแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมวันนี้มันดูมาคู่กันจังอะไรเงี้ย
อ๋อจริงเหรอเขาแบบเป็นชุดคู่เลย
ใช่ มันอาจจะไม่เชิงชุดคู่ขนาดนั้นแต่ไปในทิศทางเดียวกันเป็นแบบเป็น feel แบบ winter แล้วแบบโทนสีอะไรเออคล้ายๆกันอะไรเงี้ย
วินเนอร์
อ่ะแล้วคู่เราสู้คู่เขาได้ไหมอ่ะ
แหมคู่เขานะไปกันอยู่สองคน
ไม่
เออยังไงซิยังไงซิ
ไปเดินกันอยู่สองคนมาอีกทีคือของเต็มพลุงพลังหมดแล้ว
ไม่คือเราบางทีเราก็กลัวว่าเราไปช้อปปิ้งอ่ะแล้วคนอื่นจะรอเพราะจริงๆอ่ะเราไปกันหลายคนมากแต่ว่าพอพอไปกันแบบเจ็ดแปดคนอย่างเงี้ยแล้วแบบเดี๋ยวเขาก็รออีกเราเข้า shop นี้เราเข้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขารออะไรเงี้ยก็เลยแยกแยกแยกกันก็ได้เดี๋ยวค่อยเจอกัน
อ่า ก็เลยอยู่สองคนดีกว่า
มันไม่ดีกว่าหรอกครับแต่ว่า
เอาคนเดียวดีกว่าเหรอ
แต่ว่าไปสองคนมันเร็วกว่าเหรอ
<laughs> เหรอเหรอแต่มันก็ดีกว่าคนเดียวครับผม
เออ
ครับผม
แล้วทางนู้นนะคะทางนู้น
ครับ
คือน้องปิงเขาเป็นคนแบบว่าเตรียมชุดให้คุณเลยไหมว่าแบบเออแต่ต้องเก่งแต่งแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย
ไม่มันไม่ได้แบบขนาดนั้นนะฮะก็มีถามถามน้องฮะว่าแบบอันนี้แบบเข้าไหมอะไรแบบเนี้ยฮะพอพักหลังมาเก่งรู้สึกว่าเก่งอยากแบบปรับลุคตัวเองให้ตัวเองแบบดูดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาแบบ
เออ
taste ดีไง
เออ
ประเด็นอ่ะเขา taste ดี
โอ้
เขาก็แบบเขาชอบแบบดูแบบพวกหนุ่มตรงหนุ่มตี๋อะไรแบบเนี้ย
<laughs>
แล้วก็แบบเขา taste ดีไง
แล้วคุณไม่ใช่เหรอ
อ่า
อ่ะฮะ
คุณไม่ใช่เหรอ
ผมผมหนุ่มไทยบ้าง
คุณไม่ใช่หนุ่มตีเหรอเอ้ย ระดับคุณ
ใช่
เหรอ
ฮะแซวแซวแซวเขาเขาเป็นคน taste taste ดีฮะแล้วก็ก็เลยปรึกษากันว่าเอ้ยอันนี้โอเค
อ่า
อ่ะแล้วนอกจากเตรียมเสื้อผ้าแล้วแบบมี
ไหม
feel แบบมียาสีฟงยาสีฟันมีไหมหรือ
ไม่ไม่ถึงยังไงนะฮะ
มี feel เตรียมของให้
หมายถึงว่าเอ่อน้องเขาอาจจะแบบว่าเตรียม
ฮะ
เออดูแล
ของใช้ส่วนตัวให้ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แบบว่าไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เตรียมเตรียมอาจจะยังแต่ไปไปซื้อด้วยกันเนี่ยมีมีบ้างฮะ
เออ
อ่าอันนี้บอกเฉยๆ
ครับ
บอกบอกเฉยๆบอก
อวดฮะ
ตัว
โอ้โหเป็นคนตรงๆนะ
อ่าพี่สวนนะคะ คู่เราสู้เขาได้ไหมคะ สวนนะพี่เติ้ล
ผมไม่ค่อยมีอะไรเลยจริงไม่ไม่มีทริปนี้คือใช้ชีวิตปกติเลยครับ
เพราะว่าเราไม่ค่อยหลุดไงถ้าถ้าอีกคนมาเขาจะหลุดแล้ว
ฮะ หรออาจจะอาจจะแต่ผมก็ปกติ
แต่ แต่ว่าคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าชุดตาข่ายเป็นยังไงพี่เติ้ลรู้ยังชุดตาข่าย
อย่างผมก็อย่างจากวันนั้นผมก็ยังไม่ได้ไปดูผมก็รอถึงวันจริงก่อนว่าจะเป็นยังไง
อ่า อ่าแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าชุดมามีตาข่ายไม่มีเสื้อกล้ามอันนี้ได้ไม่มีเสื้อคลุมอันนี้ได้
อันนี้อาจจะยังมันอาจจะมันอาจจะนี่หรือเปล่ามันอาจจะดูโป๊เกินไปแบบว่ามาเจอพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้แค่ไหนคะได้แค่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวผมขอดูชุดก่อนแล้วกัน
ดูเครียดนะคุณเครียดอยู่นะ
ฮะไม่ ไม่ได้เครียด ไม่ได้เครียดเลยครับ
อ่าอ่ะพี่เก่งเห็นวันนั้นที่ที่
ครับ
เอ่อน้ำปิงเขาบอกว่าอะไรนะ อะไรกลับมาได้ไหม มาบางนาอะไรอย่างเงี้ยเออได้ดูคลิปไหมคะที่เขาบอกว่าเขาโสด
ครับ
เขาได้ดูคลิปไหม
เขาพูดว่าโสดเหรอฮะ
<laughs> อุ๊ยแล้วคุณอะไรอะคุณดู
จริงเหรอเขาแบบ
หลานคุณนะหลานคุณบอกว่าน้ำปิงบอกว่าโสด
ฮะ
หลานคุณน่ะ
หลานผม
เออเฟิร์สวันน่ะ
เฟิร์สวันเป็นคนพูดเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเขาเขาก็เรียกคุณว่าลุง เขาเรียกพี่เก่งว่าลุง
เฟิร์สวันพูดเนี่ยอาจจะต้องกลั่นกรองหน่อย
อ่า
ถามพี่เตอร์ได้อาจจะ หนึ่งร้อยอาจจะแบบหารเหลือสักห้าสิบ
เขาพูดไปเรื่อยหรือเปล่า
เออ
อุ้ย
แต่แต่ผมได้ยินนะผมแอบได้ยินเหมือนกัน
อ่า
อ่าว่าว่ามาว่าอะไรว่า
ไม่ไม่ถึงว่าได้ยินจากปากน้ำปิงเหรอพี่
โสดอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ต้องถามน้ำปิงเอง
อันนี้เขาพูดพี่เติ้ลก็อาจจะกลั่นกรองหน่อยเหลือสักห้าสิบ
<laughs>
ก็คือไม่เชื่อว่าเขาพูดว่าโสดไม่เชื่อ
เออ ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
อ่
เรือ
ครับผม
าไม่เชื่อเลยมั่นใจมาก
ครับ
เพราะเพราะฉะนั้นคือเขาไม่โสด
ผมผมก็เดาผมก็เดาไม่ออกไงว่าสถานะเขาคือยังไง
เออ
เออ
แล้วสถานะเราล่ะ
ฮะ
สถานะเรา
สถานะผมก็เดาไม่ออกเหมือนกัน
อ่า
เดากัน
แต่แต่แต่เฟิร์นไม่ได้มาบอกอะไรเขาอุตส่าห์ฝากคลิปถึงคุณนะ
ไม่ออก
ว่าแบบโสดว่าแบบน้ำปิงพูดว่าโสดอะไรเงี้ย
ฮะ
อ่า
นี่เติ้ลเป็นพยาน
ครับผม ไม่รู้คุณไปหาดูเองผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แท็กมาให้ดูหน่อยนะฮะ
แต่เดี๋ยวคน ไปหาดูเอง
อ่าแต่แต่ confirm ว่าน้ำปิงไม่น่าพูดใช่ไหม
ไม่น่าพูดนะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปแชร์กับหลาน
ส่วนมากน้องก็พูดแต่เรื่องของกิน
อ่
อ่า
น้อง น้องเพิ่ง
า
สองจุดห้า ขวบอยู่เลย
เออ
จะมาพูดเรื่องทรงเรื่องโสดเนี่ยเก่งว่าไม่ไม่จริง
เออ
ใช่
แต่แต่เขาบอกว่าเขาฝากความหวังไว้ที่พี่เก่งวันนี้เนาะ
ครับ
ตามคนตามเขาฝากความหวังไว้ที่พี่เก่งว่าวันนี้พี่เก่งอาจจะแบบว่าสามารถบอกได้เรื่องแบบคอนเสิร์ตว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้าง
อ่า <laughs> พี่เติ้ลพูดดีกว่า
<laughs>
โสด
คุณรู้ไหมคะว่าการออกงานคู่กันของคุณสองคนวันนี้เป็นที่จับตามาก
ครับ
ผมก็แอบเห็นมาบ้างแต่ว่าเอาจริงๆไม่ได้อะไรจากเราสองคนหรอกครับ
อ่า
จริงเหรอ แล้วขอถามหน่อยว่าจริงๆวันนี้คือเก่งเติ้ลหรือว่าเติ้ลเก่งเพราะว่าเขาเถียงกันอยู่ เมื่อกี้คนที่นี่เขา
เก่งน้ำปิงเติ้ลเฟิร์สวันนะ
อ่าถูกต้อง
อ๋อ
เก่งปิงเต้นฟุตบอล
ตกลงวันนี้พี่เก่งจะสามารถ spoil อะไรให้กับทุกคนได้บ้าง
spoil อะไรให้ทุกคนได้บ้างก็ จริงๆรอติดตามแล้วกันนะครับฝากทุกคนรอติดตามแล้วกันแต่เก่งเก่งเชื่อว่ามีโชว์พิเศษเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนฮะเพราะว่าเราเต็มที่แน่นอนเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกของเขมจิราด้วย
นี่ นี่
อ่าแต่เห็นเขาบอกว่าแบบเหมือนมีธีมออกมาแล้วมีคอนเสิร์ตออกมาแล้วมันเป็นยังไง
ครับ
ครับผม
ครับ
บ้างคะ
Golden Time The Golden Time Concert
ครับ The Golden Time
ครับผม
เติ้ลดูแบบว่า
ครับผม
ก็ ครับ
ยังไงสิพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนเนี้ย
มันมันคือช่วงเวลา
เป็น
ตรงตรงตัวเลยฮะตรงความหมาย เลยช่วงเวลาที่แบบเป็น
The Golden Time
timing เนาะเป็น golden ของของพวกเราครับรวมถึงพี่ๆคนดูด้วยครับ
ใช่ใช่ อืมอืม อืม
อ่าฮะ
ก็รู้สึกว่าการที่เขมจิราเกิดขึ้นเนี่ยมันมันคือ golden time อย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนแบบเข้าเข้ามารู้จักพวกเราทุกคนเข้ามารับความสุข
อืมอืม
มามาเสพสิ่งดีๆมาเห็นถึงความทุ่มเทของเราที่แบบเราพยายามผลิตผลงานที่ดีออกมา
อ่าพอเป็น Impact แล้วอะไรเงี้ยค่ะพี่เก่งแบบตื่นเต้นหรือแบบว่ากังวลอะไรไหม
ครับ ตื่นเต้นฮะ
เป็นยังไงบ้าง
เก่งยังจำความรู้สึกแรกที่ขึ้น Impact ได้อยู่เลย ตอนตอนนี้แบบเป็นน้องๆแบบเจนใหม่มาอะไรแบบเนี้ย
อืม
คนแบบเยอะมากเสียงแบบอื้ออึงมองแทบไม่เห็นคนเลย
อืม
เพราะว่ามันเยอะมากมันไกลมากนะก็ก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดนะฝากทุกคนรอติดตามด้วย
อ่า
แล้วเรากดดันไหมอ่ะเพราะว่าทางนี้เขาบอกเขากดดันนะเพราะมันเป็นอิมแพคกลัวว่า จะหมดไม่หมด
เออใช่
ทางเตอร์เขากดดันทางเก่ง
เป็นไงบ้างคะกดดันไหมคะ
ครับเก่งเหรอเก่งกดกดดันกดดันนิดนึงนะแต่รับรองว่าไม่ยอมแพ้แน่นอนนะฮะใช่เราทำออกมาให้เต็มที่แน่นอนครับ
ใช่
พี่เก่งเมื่อวานนี้เปิดตัวว่าเราเนาะเขาบอกแล้วว่าคุณเป็นแบบว่านักร้องเกาหลี
เออ
ครับ
เออยังไงบ้างคะ
อืม
แน่นอนนะฮะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเรา main dance
เป็นไรเป็นแดน เป็น
เป็น
main
แดน อ่
แดน
dance
ายังไงคะ
ก็ฝากทุกคนรอติดตามแล้วกันนะ คือถ้าพูดไปเดี๋ยวพี่เติ้ลจะจะ
โทรหา
direct มาละว่าเก่งไปพูดอะไรวันนี้อะไรแบบเนี้ยฮะก็รอติดตามแต่เป็นอีกหนึ่ง character ที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามครับ ท้าทายกับเก่งมาก เพราะว่ามันเป็นช่วง timing ระหว่างพ่อครูกับอ่าอเล็กเหมือนกันนะฮะใช่ก็รับรองว่าเรื่องนี้ก็สุดเหมือนกันทำแทบทุกอย่างเลยครับ
อืม อืม
ก็คือจะได้เห็นเก่งแบบแบบว่าเป็นโอป้าเลย
ก็ตามภาพเลย <laughs> ตามภาพเลยฮะ
วันนี้วันนี้ดู safe นะวันนี้คุณ
ดู safe ดู safe
คุณแบบว่าเตรียมมาดีเหรอเติ้ล
อาจจะโดนกำชับมาผมคิดว่า
อ่า
หรือว่าโดนต้นจิกหลังอยู่อ่ะ
ไม่มีไม่มีผมไม่มีผมล้วงกระเป๋าผมล้วง
อ๋อ
อ่
ผมล้วงกระเป๋า
<laughs>
างั้นงั้นงั้นน่าจะเป็นพี่เติ้ลน่าจะเป็นพี่เติ้ล
ครับ
เออ
<laughs> ว่า
สามารถพูดอะไรได้บ้าง
จริงๆก็ช่วงนี้มันก็คือช่วงที่แบบเราก็กำลังคุยกันหลังบ้านแหละครับว่าธีมที่เราได้มาเนี่ยเราจะแต่ละคนอยากมี part ไหน part ไหนอะไรเงี้ยใช่ครับกำลังคุยกัน
ได้เห็นเขามีแบบพูดกันว่าเหมือนจะมีสลับคู่วันนี้เหมือนเป็นการเปิดตัวในในไหมว่าเราจะสลับ
เหมือนจะมีโชว์แบบ
จริงๆจริงๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมว่าในคอนเสิร์ตอะจริงอาจจะเห็นเติ้ลโชว์กับเก่งเติ้ลโชว์กับน้ำปิงหรือน้ำปิงโชว์กับเฟิร์สวันอะไรอย่างเงี้ยคือมันผมรู้สึกว่ามันสลับ
เป็นไปได้หมดเนาะ เออ ครับ
แล้วอย่างที่บอกว่าเตรียมมันหนึ่งร้อยเต็มเท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะ
เราบอกว่าคุยกันหนึ่งร้อยเต็มเท่าไหร่มันเป็นเท่าไหร่
คุย
ให้คะแนนเท่าไหร่การเตรียมตัว
หมายถึงเตรียมตัวเหรอตอนนี้คือกำลังกำลังวางคิวซ้อมกันนะครับแบบอะไรงานงานไหนที่ที่เราแบบบางงานพี่อ๊อฟก็บอกว่าบางไหนบางงานก็แบบเคลียร์ได้ก็เคลียร์ให้ก่อนอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้เราซ้อมคอนเสิร์ตนี้ให้เต็มที่เพราะว่ามันมั่นสิบเจ็ดมกราด้วยแล้วเราก็คืออยากทำโชว์ออกมาทุกโชว์ให้ดีที่สุดแหละครับเพราะว่ามัน Impact ด้วยแล้วมันเป็นคอนเสิร์ตแรกของเขมจิราด้วยอย่างเงี้ยก็อยากอยากทำให้ทุกคนแบบประทับใจ
ใช่ ครับ ใช ครับ
ครับผม
เวลามันก็กระชั้นชิดเหลือน้อยขึ้นทุกทีแล้วเหมือนกัน
อืมอืมอืม ใช่
เรา
ใช่
คือตอนนี้ก็เท่ากับว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะที่คุยกันมา
อุ้ย
พอบอกได้ไหมคะ เออพอบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
เปอร์เซ็นต์อาจจะยังไม่รู้ตอนนี้ต้องรอพี่ท็อป
เออ
อ่า
พูดดีกว่า
รอรออัปเดตแล้วกัน
รออัปเดต
ครับ
อ่ะงั้นแฟนๆอาจจะเป็นกังวลเรื่องแบบกดบัตรเนอะลองแบบว่าฝากให้กำลังใจแฟนๆกดบัตรหน่อยละกัน
ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับก็ เอ่อฝากเขมจิราเดอะคอนเสิร์ตด้วยนะครับฝากพี่ๆมากดบัตรกันเยอะๆนะครับผม่
ครับ ใช
ใช
คือ
่
อยากให้ทุกคนแบบกดบัตรเยอะๆจริงๆช่วยกันกด่
ใช
มาดูเถอะคอนเสิร์ตเขมจิราอยากให้ทุกคนมา
ค่ะ อ่ะโอเคสุดท้ายเนอะฝากถึงแบบว่าน้ำปิงกับโค้ชวันหน่อยละกันเราจะส่งกำลังใจให้
ฮะ ฝากถึงน้ำปิงกับเฟิร์สวันให้ฝากอะไรถึงเขาดีครับ
ว่าอยากฝากอะไรถึงเขาล่ะ วันนี้ไม่ไม่มีเขาอยู่ข้าง
ฝากความคิดถึงไหม
โอ้โหอันนี้คุณเลยฝากความคิดถึงอ่ะ
เออ เออ
ๆอ่ะ
ไม่แต่วันนี้เราเพิ่งเจอกันมา
วันนี้เพิ่งเจอกันมาฮะเพิ่งแยกกันมา
เพิ่งเจอกันมาสิเพิ่งเจอกันมา
แปลว่าได้กำลังใจมาแล้ว
ครับ
ใช่ครับผมก็ก็ เดี๋ยวคริสต์มาสเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ครับผม
ครับผม
อ่ะคุณฝากที่คุณฝากอะไร
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะ
ขอบคุณครับ